ยี่สิบสี่กับสามสิบเอ็ดครับคุณเชื้อชัยครับ
สาม ครับ
ประเภทสายบู๊นะครับมาฮาฟาดิลี่ครับ หน้าตาสวยนะครับแต่ว่าแข้งหนักเหลือเกินครับสาวจากโมร็อกโก
โมร็อกโกนี่เป็นอีกชาติหนึ่งครับที่หลงไหลในมนต์เสน่ห์มวยไทยนะครับ
โอ้โหแข้งขวาสวยครับจอมยุทธเหยิน แม่สายหลุดครับ เดินบุกเดินเบียดเข้าไปครับมาฮาฟาดิลี่ครับ โอ้โหแข้งขวา หน้าไปแต่ละทีครับ
มาหาในสายลุยอยู่แล้วนะครับอาครับ อย่ายุบอย่าย่นกันแล้วกันครับจอมยุทธเหยิน
แข้งขวาดักเตะได้ดีครับ มาฮานี่เดินบุกก็จริงนะครับแต่ว่ายังค่อนข้างที่จะหลวม นี่ครับแข้งขวายาวๆ พยายามเข้าไปถึงตัวครับมาฮาวงใน แต่ว่าจอมยุทธเหยินดูแล้วคล่องแคล่วว่องไวกว่านะครับ ในการเด้งทำในการเด้งตี โอ้มัวแต่ไปรอนี่เสร็จจอมยุทธเหยินเลยครับเรื่องของความรวดเร็วว่องไวนี้จอมยุทธเหยินนี่ทำได้ดีกว่าครับ ทั้งแข้งทั้งเข่า
มีขวาหน้าคอยสาดแล้วก็รวบในครับอ่าครับ มาฮาอาจจะตีเข่าอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องมีอะไรนำร่องเบิกทางไว้ก่อนครับ
เดินเหมือนเดิมครับมาฮา อย่างนี้เกมสบายเลยครับจอมยุทธเหยิน โอ้โหชายโครงด้านซ้ายนี่แดงไปหมดเลยครับมาฮาฟาดิลี่ นี่ครับออกจังหวะออกแข้งขวาตลอดครับ ปักหลักรอเลยครับจอมยุทธเหยิน อยู่ในระยะแข้งนี้ก็สาดเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงครับ ก็ซัดกันอย่างที่เห็นเลยครับเดินเข้าหาไม่มีหยุดไม่มีหย่อนครับ มาฮาฟาดิลี่จากโมร็อกโก ในทีมของภูเก็ตไฟท์คลับครับ มาสไตล์มวยบ็อกเซอร์เลยครับวันนี้จอมยุทธเหยิน แม่เดินเข้าหานี่อาวุธต้องมีนะครับมาฮา ต้องแม่นต้องรวดเร็วกว่านี้ครับ เดินเข้ามาทื่อๆอย่างนี้จอมยุทธเหยินดักด้วยแข้งขวาดักด้วยถีบซ้ายประกบในก็ตีเข่าครับชิงตีก่อน
อ่าครับต้องทำอะไรสักอย่างครับมาฮา ก็สมชื่อว่าเป็นจอมยุทธแหละครับ ดูครับแม่ทั้งถีบทั้งแทงครับ
เอาเอามาบ้างแล้วครับหมัดของมาฮาฟาดิลี่ครับ
นั่นแหละครับต้องมาเยอะๆเลยครับ
แหมแต่หมัดกับแข้งนี่แข้งมันถึงก่อนนะครับ แข้งของจอมยุทธเหยินนี่ดีตลอดครับ ถีบซ้าย เตะขวาเอาหลุดครับจี้เข้าไปใกล้ๆ กรรมการต้องเตือนครับต้องให้เดินบ้างเลยครับจอมยุทธเหยิน นี่ขนาดออกอาวุธนะครับถอยแล้วออกอาวุธนี่โอ้โหต้องบอกว่าที่นี่ไม่ถูกโฉลกครับจะยังไงก็ต้องเดินหน้าครับต้องเป็นฝ่ายเปิดเกม เน้นให้เกมสนุกเน้นให้เกมตื่นเต้นเลยครับ ไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งไล่รอบเวทีอีกฝ่ายหนึ่งก็หนีรอบเวทีครับ ถ้าจะถอยก็ต้องวนออกข้างเลยครับ ถอยไปเส้นตรงนี้ไม่ได้ครับกรรมการจะนับจะทดในใจไว้
มาหาก็ดื้อดีใช้ได้ครับพยายามเดินสู้ในครับ แต่ว่า ดูครับความรอบจัดของจอมยุทธเหยินนะครับ ตั้งเตะตั้งแทงรวบแล้วคีบไว้ เด้งสวยครับเด้งเสียบเข่า
เดินเข้ามาครับฮุกซ้าย โอ้โหขอใช้หมัดอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ครับมาฮาฟาดิลี่
แม่โดนก็เฉยๆครับมาฮา ไม่ยุบไม่ยี่ระอะไรนะครับ
แสดงให้เห็นเลยครับว่าร่างกายนี่แข็งแกร่งจริงๆครับมาฮา โอ้ยโดนเข่าเข้าไปครับถอดหัวเลยครับ แม่แต่ก็แค่แวบเดียวเลยครับ ทรงอาจจะไม่สวยนะครับจอมยุทธเหยินครับแต่ว่าโอ้โหแข้งนี่ดีเสด็จสะเดาเหลือเกิน
แม่พี่เลี้ยงบอก body hook body hook
ลูกหนักลูกแรงลูกการบุกก็อยู่ที่สาวโมร็อกโกครับมาฮา ขยันออกอาวุธครับ โดนสะสมไปเรื่อยๆเลยครับจอมยุทธเหยิน
ตั้งกำแพงหน้าป้ายหน้าไว้ครับ จอมยุทธเหยิน
ไม่ถึงตัวสักทีครับมาฮาฟาดิลี่ โอ้โหเข่าเสร็จแล้วก็ตั้งกำแพงไว้เลยครับ อ่ะเวลาเหลือน้อยครับต้องเดินครับเดินบุกเดินเบียดแบบเอาแบบไม่ให้หายใจหายคอได้ถนัดเลยครับ
โอ้โหดูครับ เอาทุกดอกเอาทุกทิศเอาทุกทางเหมือนกันครับมาฮา จอมตะลุยจากโมร็อกโกจริงๆครับ
ต้องบอกให้เดินเลยครับกรรมการธนาชัย แห่แกใช้พื้นที่เวทีคุ้มจริงๆครับจอมยุทธเหยิน
ถอยก็ออกอาวุธนะครับแต่ว่านี่อย่างว่าครับถอยเยอะเกินไปครับ กรรมการก็ต้องเตือนบ้างครับ
นี่ครับแม่ถีบทำลายจังหวะนะครับจอมยุทธเหยินแต่ว่าไม่เป็นผลครับถึงตัวอีกแล้วครับ อาวุธเริ่มจะออกน้อยลงเลยนะครับนักมวยไทยครับ อ่าหนึ่งสองมา ล็อกมาตีได้ไหมครับจอมยุทธเหยินกลับกลายเป็นฝ่ายมาฮาดูครับขยันจริงๆครับ ยกเข่าซ้ายปั๊มตลอด
เพียนไปเรื่อยครับ
โอ้หลังๆเหมือนว่าจะหมดหรือเปล่าครับจอมยุทธเหยิน
ตัวแกใหญ่ครับมาฮาอ่าครับนี่ครับ ใหญ่กล้ามเนื้อลูกเพียนยกไปเรื่อยครับ
และที่สำคัญครับเดินแบบโอ้โหไม่หยุดเลยครับ
เดินอัดเดินต่อย
ลัดมาตี โอ้โหยกซ้ายตลอดครับเริ่มจะมีปัญหาแล้วครับจอมยุทธเหยิน เริ่มจะตาลอยแล้วครับถอยอีกแล้วเจอหมัดของมาฮาตี โอ้โหถ้านับจำนวนอาวุธนี่มาฮาฟาดิลี่ถือว่าออกได้เยอะจริงๆครับ
ยี่สิบแปด ผู้ชนะในไฟต์นี้คือมุมแด
และเป็นจอมยุทธเหยินลูกหนองผำนะครับ
ง
เอาชนะคะแนนมาฮาฟาดิลี่จากโมร็อกโกไปได้ครับ